แป๊บฮัลโหล ค่ะ แล้วแต่อีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับ
เกินไป
เฮ้ย เฮ้ย
โหกว่าจะมา
เหมือนเดิม
พี่เก่งรู้หรือเปล่าว่าเขาเล่นอะไรไปบ้าง
สวัสดีครับ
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 ฟังแต่พี่คอยแปล
เฮ้ยทำไมมันบึกขึ้นเยอะเลยวะ
ส่งข่าวให้นะคะ
ลิ้น
เอาเลยเอาเลย เอาไม่มา
ไม่เจอไม่ชาติ
ชาติยังไงเลยนะไม่ตาย
คน
ไม่มา
ขึ้นมอพี่ขึ้นมอขึ้นม
เมื่อวานเรียน
อันนี้ทำอะไรมาเนี่ย
พี่การถามขึ้นวอมาเหรอ
ขึ้นบอร์ดครับมีเราเด็กด้วย
แล้วพี่
ไปลิ้นล่ำขึ้นจริงกันเนี่ย
พี่เก่ง พี่เก่งถ้าลิฟเป็นพี่ชายของลิฟลิฟจะตีหัวมัน
ถ้าลิศเป็นพี่ชายของลิศลิศจะตีหัวมัน
ใช่
หัวมัน
ก็เธอมาทิ้ง อยู่ๆก็ทิ้งไม่รู้ทำไม แต่ไม่เป็นไรนะ ก็คนเคยรัก อยู่ๆก็ไปไม่รักกับใคร ก็เอาเหอะนะ
ใช่ เสียใจแต่คงไม่โทษใครที่ไหนเพราะเสียหลักไปรักเองให้ เธอโชคดีส่วนฉันทุกอย่างวันนี้
ไหวไหมผู้ชาย
ไม่เห็นต้องสารอะไรอะไรมากมาย
ไม่กลัวอยู่
แล้วยังไงยังไงไม่ตาย
แต่ก่อนคำนี้ไปเลยให้ดังดัง It's alright ลิ้นกับกันพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกที
ต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
นกยิงโคงโผลงมากับผม
เก่งมัน
อ้อยเอียงเถียงกันตลอดเวลา
เสือกับสิงห์กันขอเป็นเจ้าป่าไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมความตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมความตกลงไหมแต่จะให้ดีเธอยอมความตกลงไหม
มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจมันเกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไปการที่เรานั้นได้พบกันที่บนโลกนี้
ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรแต่หมดทั้งหัวใจ
ที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ
คือเรื่อง
เรื่องมหัศจรรย์ที่สุด
แล้วทำไมอ่ะ
เปล่าครับที่ว่าเรา ฉันได้เจอ
ดีกว่าพี่รีบดีกว่า
ฉันเธอ
Together
มหัศจรรย์
คือเรื่องมหัศ
มหัศจรรย์
ซื้อ
มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
จะ ad-lib ไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบสองฮุกนะ
คบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่อ อธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใด
เอ๊ะเป็นไง
ในโลก
เดี๋ยวนะ เพียงแค่เราเข้าใจ กันเหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบ
ไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใด เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใด ในโลกนี้
ติดตามชมคอนเสิร์ตมันๆ แบบพร้อมหน้าพร้อมตาทั้ง 8 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 ได้วันอาทิตย์ที่ 2 พฤษภาคมนี้ พร้อมทั้งลุ้นระทึกกับการประกาศผล The Star คนที่ 6 ของเมืองไทย ว่าจะเป็นใครระหว่างกันและฤทธิ์ซึ่งคำตอบอยู่ที่คุณเท่านั้นครับ ผ่านทางการโหวตทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4998 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้เป็น The Star คนที่ 6 ของเมืองไทย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ